สวัสดีค่ะพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน พามาชมเบิ่งบอนสีชมพูสวยๆเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ชมไปนำกันเด้อค่ะเด้อเบิ่ง สวยเนาะค่ะเนาะ สวยเนาะพี่น้อง ให้ภาพบรรยายนะคะ เจ้าของบ้านบ่ได้บรรยายดอก <laughs> แล้วก็บ่ฮู้จักชื่อต้นไม้ว่าอิหยังอิหยังนี่เนาะพี่น้อง สวยสะดุดตา หากวันนี้ถ้าไม่มีใครมา บ่มีคลิปละไอ้มีสาระดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่คลิปไร้สาระนี่หาง่ายแน่ <laughs> บ่จักสิไปถ่ายอิหยังเนาะ คลิปสาระมีสาระจักถ่ายแนวใดดอก แค่นี้ละจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เติมพลังบวกให้กันค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ